สาม สาเหตุที่กินยาคุมอยู่แล้วทำไมถึงท้องนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ มีหลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมตัวเองกินยาคุมอยู่แล้วยังท้องได้อีกนะคะ โดยจริงๆแล้วสาเหตุคือการทานยาคุมแบบผิดวิธีนั่นเองนะคะ จริงๆโบได้ทำคลิปเนาะวิธีการทานยาคุมที่ถูกวิธีเอาไว้แล้วนะคะ ยังไงลองย้อนกลับไปฟังนะ เดี๋ยวโบแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ สาเหตุแรกเลยนะคะ ที่เจอบ่อยๆก็คือการลืมทานยาคุมแล้วก็ทิ้งเม็ดนั้นไปเลยนะคะ โดยที่ไม่สนใจมันเนาะ จริงๆแล้วนะคะ หากเราลืมทานยาคุมหนึ่งเม็ดเนี่ย ให้เอาเม็ดที่ลืมเนี่ยกินณเวลาที่นึกได้นะคะ แล้วก็คืนนั้นกินปกติอีกหนึ่งเม็ดนะคะ แต่หากว่าลืมสองเม็ดเนี่ยให้เอาสองเม็ดกินณเวลาที่นึกได้นะคะ คืนนั้นก็กินปกติอีกสองเม็ด และคุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยเจ็ดวันนะคะ หากว่าเราลืมทานสามเม็ดนะคะ ให้รอประจำเดือนมาใหม่นะ แล้วทานยาคุมแผงใหม่นะในวันแรกที่ประจำเดือนมานะคะ แล้วก็คุมกำเนิดอย่างอื่นร่วมด้วยสิบสี่วันนะคะ สาเหตุที่สองนะคะที่